สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญพศหายาก มาเสนอแบ่งปันให้กับคนชอบเหรียญ ได้ รับชมกัน เหรียญ3เหรียญนี้เป็นเหรียญพศหายาก นักสะสม หรือว่าช่องประกาศรับซื้อ ก็ ต่างคนต่างช่อง หลายๆช่องมีความนิยม นักสะสมหลายๆคนก็ต้องการ คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ นำมารีวิวขาย ให้ ท่านผู้ชม FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้ ติดตาม ซื้อหากัน ก่อนที่จะไปชม ข้อมูลเหรียญ3เหรียญนี้ ที่นำมาแบ่งปัน ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล เพื่อที่จะได้ ทำคลิป เหรียญแปลกเหรียญพศหายาก ให้ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ติดตามรับชม ตลอดไป เหรียญพศหายากเหรียญแรก นะครับ จะให้ชม เหรียญ พระเศียรใหญ่ก่อน คือเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ รุ่นใหม่ ของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านหน้า พระบรมรูป ก็สวยงาม ยังไม่มีรอย ขีดข่วน ยังไม่ชำรุด ด้านหลัง คำว่าประเทศไทย แล้วก็ มีคำตัวอักษรเบล แล้วก็ปีพ.ศ. 2553 ตรงกลางก็จะเป็นรูปวัด ใต้วัดก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคา 10 บาท เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากพอสมควร จำนวนการผลิตก็แค่ 1 ล้าน นะครับ ประมาณหลักล้าน1 ล้านบาท1 ล้านเหรียญนะครับ ก็ หายากนะครับหายาก ใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามา เราก็ยินดีแบ่งปัน เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก จำนวนการผลิตเหรียญนี้ก็ น้อยเช่นกัน ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระบรมรูปอยู่ที่ด้านหน้า ต่อไปชมด้านหลัง ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทยตัวอักษรเบลพ.ศ. 2542 10 บาท ตรงกลางก็จะเป็นรูปวัดอรุณ เหรียญนี้ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่หลักล้าน นะครับอยู่ที่หลักล้านเช่นกัน ราคาซื้อขาย ตอนนี้ก็อยู่ที่ เหรียญละ 30 ถึง 50 บาท เหรียญนี้ก็เช่นกัน ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ 30 ถึง 50 บาท ปีพ.ศ. 2542 ปีพ.ศ. 2553 เหรียญละ 30 ถึง 50 บาท ช่องสมาคมชาแนลยินดีแบ่งปัน สนใจก็ทักเข้ามา ต่อมาเหรียญสุดท้าย เหรียญนี้ ต้องขออภัย ไม่อยากแกะออกจากตลับเนื่องจากว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญ สภาพสวยน้อง UNC พระบรมรูป ด้านหน้า เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่ 9 ด้านหลัง เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญปีพ.ศ.ผลิตน้อย ผลิตไม่ถึงล้าน 970,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2541 เหรียญนี้ ตามสภาพแล้วราคา อยู่ที่หลักพัน นะครับอยู่ที่หลักพัน ตลับมีรอยขีดข่วน ทำให้ตลับเสีย แล้วก็สะท้อนไปถึงเหรียญ ทำให้ดูเหรียญเหมือน ไม่สวยงาม แต่ก็ถึงยังไง เราก็ขออนุญาตนะครับไม่แกะ นะครับ ถ้าสนใจทักเข้ามาพูดคุยเรื่องราคา ถ้าอยากชมก็ยินดีแกะให้ชม นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ รบกวนเวลา FC มาก็พอสมควรแล้ว ท้ายนี้นะครับก็ฝาก ให้ FC ทุกคนคนชอบเหรียญ นะครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ สนใจอยากจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งไปไว้ ก็ทักเข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ